และภาพก็ตัดมาทางด้านของเหล่าทศจากนิกายเหลียงอี พวกเขาในตอนนี้พยายามตรวจสอบบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับสิ่งที่พวกเขาตรวจสอบอยู่นั้น มันก็จะเป็นพื้นที่ระดับที่ 5 นั่นเองนะครับแต่ทว่าในตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะสัมผัสได้ถึงสถานที่แห่งนั้น เนื่องด้วยก็ดูเหมือนว่ามันจะมีใครบางคนคอยปกป้องเอาไว้อยู่นั่นเองนะครับพวกเขาในตอนนี้ก็คิดว่ามันก็คงจะไม่มีเวลาแล้ว ก็คงจะต้องมุ่งเดินทางไปสถานที่แห่งนั้นโดยตัวของพวกเขาเองจัดการฆ่าพวกนั้นให้หมดเพื่อไม่ให้เป็นปัญหาต่อพวกเขาในอนาคตนั่นเองนะครับก่อนที่พวกเขาจะได้ส่งสาวกและก็มุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นไป และภาพก็ตัดมาที่นายน้อยคนเดิมนะครับหลังจากที่พวกเขาบุกเข้าไปในการเพื่อโจมตีพระเอก แต่ในตอนนี้ก็ถูกโจมตีกลับมาก็เรียกได้เลยว่าสภาพสะบักสะบอมเลยก็ว่าได้ เขานั้นก็ได้กลับมาหาใครบางคนนะครับก็คล้ายๆกับก้อนหิน แต่ก็ว่ามีจิตสำนึกคล้ายๆกับมนุษย์เหมือนกันนะครับมาขอความช่วยเหลือฟื้นฟูพลังให้กลับมาเป็นปกติ และมันก็ได้ตามที่เขานั้นต้องการ ในตอนนี้ก็สามารถฟื้นฟูร่างกายกลับมาจนเป็นปกติได้ จึงทำให้นายน้อยคนนี้ หลังจากที่เข้าต่อสู้กับกลุ่มของเพกมา ตัวเขานั้นก็ถึงกับรู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับในด้านความแข็งแกร่งของผู้คนที่ผ่านมา เขานั้นสามารถจัดการต่อสู้ได้อย่างง่ายดายแต่พอได้มาเจอกับกลุ่มพระเอกแล้วนะครับก็เรียกได้เลยว่าตึงมือมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แต่ตัวเขาก็ไม่คิดว่ามันจะยอมแพ้แต่อย่างใดนะครับมีความสนใจและก็ตื่นเต้นในกลุ่มของพระเอกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้มันก็จะมีกลุ่มของนิกายเหลียงอี พวกเขามุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่นี้แล้วนะครับก็ได้รับคำสั่งมาจากเจ้านิกายของพวกเขาให้มาจัดการบุคคลที่ขวางหน้า ในดินแดนพื้นที่ระดับ 5 แห่งนี้นั่นเองนะครับจึงทำให้พวกเขาได้ผ่านมาเจอคนที่อยู่ที่นี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือต้องจัดการฆ่าให้หมดเลย พวกเขาก็พยายามพุ่งเข้าไปในการโจมตีนายน้อยผู้นี้นะครับแต่ถ้าว่าในด้านความแข็งแกร่งของนายน้อยผู้นี้ก็เรียกได้เลยว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับตัวเขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย จู่ๆมันก็มีเถาวัลย์สีแดงได้พุ่งเข้าโจมตีทะลุร่างกายของพวกเขาไป ทั้งสองก็เรียกได้เลยว่าตายอย่างอเนจอนาถเลยทีเดียวนะครับและในจังหวะนั้นมันก็มีกลุ่มของหัวหน้าของพวกเขาได้มุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งนี้เหมือนกันนะครับก็ดูไม่พอใจมากๆที่กล้ามาเล่นงานคนของพวกเขาเช่นนี้ พวกเขาทุกคนก็ไม่รอช้า พยายามเข้าโจมตีเล่นงานนายน้อยผู้นี้ไปเหมือนกันนะครับแต่ทุกคนก็ได้รับสภาพเหมือนกันไป ถูกเถาวัลย์สีแดงแทงทะลุร่างกายของพวกเขา และแล้วก็ตายเกลี้ยงเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนทางด้านของนายหนุ่มสองคน ในตอนนี้หลังจากที่ได้รับยาอายุวัฒนะมาจากกลุ่มของนิกายกูหยุนแล้ว พวกเขาก็ต่างพากันดีใจมากๆนะครับ ยานี้ก็เรียกได้เลยว่าเป็นยาที่มีสรรพคุณที่ดีมากๆ ถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นนำไปขาย ก็คงจะได้ราคาที่ดีมากๆแน่ๆนะครับ แต่ในระหว่างที่พวกเขากำลังมุ่งเดินทางกันต่อไป และก็กำลังดีใจที่สมบัติที่ได้มานะครับ แต่ก็เหมือนว่าในตอนนี้มันก็จะมีกลุ่มจากนิกายเหลียงอีมุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่นี้แล้วนะครับ พวกเขาที่เห็นคนที่อยู่ในดินแดนเขต 5 นี้ ไม่สนใจนะฮะว่าเป็นใครมาจากไหน หรือว่าเป็นใหญ่เป็นโตจากนิกายเขตไหนในที่แห่งนี้ พวกเขาก็ไม่ได้มีความเกรงกลัวอยู่แล้ว ก็คงจะต้องฆ่าทิ้งให้หมดเท่านั้นนะครับ ได้ทำการโจมตีชายหนุ่มทั้งสองคนนั้นไป มีหนึ่งคนที่ถูกโจมตีจนตายไปนะครับแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งคนที่เหลือรอดอยู่เขาก็พยายามที่วิ่งหนีออกไปจากที่นี่กลับไปที่นิกายกูหยุนเพื่อร้องขอความช่วยเหลือนั่นเองนะครับจนท้ายที่สุดก็มาถึงจนได้นะฮะมาอย่างที่ที่พระเอกนั้นกำลังหลับอยู่พอดีนะครับซึ่งเหล่ากลุ่มคนจากนิกายเหลียงอีหลังจากที่พวกเขามุ่งเดินทางมาถึงแล้วในตอนนี้ก็ได้ทำการพูดโมโอ้อวดไปเลยนะครับว่าเป็นคนที่มาจากนิกายใหญ่ในตอนนี้เพื่อมาจัดการชำระล้างคนที่อยู่ในเขตพื้นที่ระดับ5นี้ทิ้งให้หมดเหมือนกันนะครับแต่มันก็ทำให้แม่นางน้อยผู้ลิงเอ๋ยนี้ไม่พอใจมากๆหนึ่งโดยที่คนพวกนี้บุกเข้ามาที่นิกายของพวกเขาถ้าเกิดว่ามาทำให้เหล่าสมุนไพรของพวกเขานั้นได้รับความเสียหายไปแล้วล่ะก็เธอก็จะไม่ให้อภัยแน่นอนเลยครับจึงทำให้ตัวเธอก็เลยได้ดุด่าคนพวกนั้นไปแต่มันก็ทำให้พวกเขานั้นรู้สึกไม่พอใจเหมือนกันนะครับที่กล้ามาพูดกับพวกเขาเช่นนี้ก็เลยพยายามส่งคนไปทำการตบหน้าเธอเลยนะฮะแต่ในตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะตบได้มือของสาวกของนิกายเหลียงอีในตอนนี้ไม่สามารถที่จะขยับได้แล้วนะครับแถมการตบก็เปลี่ยนทิศทางทำการตบไปที่เหล่าหัวหน้าของพวกเขาแทนในตอนนี้ก็เรียกได้แล้วว่าถูกตบหน้าไปแบบเต็มๆนะครับตัวเขาเองก็ถึงกับไม่พอใจเลยทำไมเจ้าถึงมาตบหน้าข้าข้าสั่งให้เจ้าเนี่ยไปตบหน้ามันแต่ลูกน้องของเขาเองก็ยังไม่มีเวลาที่จะได้อธิบายเลยครับในตอนนี้ร่างกายก็ได้แหลกสลายกลายไปปุยผกไปก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนี่ฮะเป็นฝีมือของพระเอกของเรานั่นเองซึ่งพระเอกในตอนนี้ไม่พอใจมากๆกล้าบังอาจกล้าดียังไงมารบกวนเวลานอนของข้าในตอนนี้พวกเจ้าจะต้องตายให้หมดเท่านั้นจึงทำให้เหล่าสาวกของนิกายเหลียงอีได้ยินคำพูดของพระเอกเรานะครับพวกเขาสัมผัสได้ถึงออร่าจิตสังหารที่แข็งแกร่งมากๆก็พยายามรีบวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับแต่ในตอนนี้ไม่สามารถมีใครหนีรอดได้พระเอกเพียงแค่กระดิกนิ้วเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นร่างกายของพวกเขาก็ถึงแหลกสลายกลายเป็นผุยผงไปเลยครับเหลือเพียงหัวหน้ากลุ่มของพวกเขาเท่านั้นแต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นก็ตามนะครับหัวหน้ากลุ่มกลุ่มนี้ตัวเขาเองก็ไม่ได้คิดเกรงกลัวพระเอกแต่อย่างใดแถมก็ยังได้พูดขู่พระเอกไปอีกว่าถ้าเกิดว่าเจ้ากล้าจัดการข้าเล่นงานข้าแล้วล่ะก็รับรองได้เลยว่าหัวหน้ากลุ่มของพวกเรานั้นจะไม่ยอมปล่อยเจ้าไปอย่างแน่นอนแต่พระเอกไม่กลัวนะฮะพุ่งเข้าไปถามเลยว่าพวกนั้นอยู่ไหนเป็นใครพาข้าไปเดี๋ยวนี้และภาพก็ตัดมาทางฝั่งของนายน้อยคนเดิมนะครับตัวร้ายของตอนนี้นะฮะตัวเขาในตอนนี้หลังจากที่พยายามมุ่งเดินทางไปตามหากลุ่มพระเอกต่อเลยครับแต่ก็ได้มาเจอกับกลุ่มของศิษย์ของนิกายเหลียงเอได้มุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่นี้แล้วนะครับตัวเขาก็ไม่รอช้าคิดจะทำการจัดการฆ่าทิ้งให้หมดเลยแต่ว่าชายหนุ่มคนนั้นไม่ยอมนะครับตัวเขาเปิดใช้รูปแบบบูชาเลือดทำการระเบิดตัวเองตายไปนะครับแต่มันก็เป็นการส่งสัญญาณให้กับเจ้านิกายของเขาได้รู้เหมือนกันแต่ทว่านายน้อยคนนี้ไม่กลัวนะครับตัวเขานั้นก็มีความคิดจะไปจัดการกับกลุ่มคนพวกนั้นอยู่แล้วถ้าเกิดว่ามุ่งเดินทางมาหาเขาเองมันก็เป็นเรื่องดีต่อพวกเขาเหมือนกันที่จะไม่ต้องไปเหนื่อยเสียเวลาตามหาคนพวกนั้นนะครับแถมก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ทางโซยางที่เป็นเจ้านิกายเหลียงอี ตัวเขาที่ได้เห็นสัญลักษณ์เลือดหลังจากที่ศิษย์ของเขานั้นได้ตายไปแล้วนะครับในตอนนี้ก็ต้องรีบมุ่งเดินทางตามไปดูในทันทีแต่สิ่งที่เขานั้นได้มาเจอนะครับได้มาเจอกับเหล่าศิษย์สาวกของเขาที่ได้นอนตายกองอยู่ตรงนี้มากมายพอสมควรนะครับและคนที่ได้มาเจอก็จะเป็นกลุ่มของพระเอกนั่นเองพวกเขาก็คิดว่าคนที่จัดการฆ่าเหล่าศิษย์ของพวกเขาไปก็คงจะต้องเป็นคนกลุ่มนี้อย่างแน่นอนเลยครับก็คิดจะเล่นงานจัดการกลุ่มพระเอกทิ้งเลยแต่ทว่าเจ้านิกายสาวก็ไม่ยอมนะครับตัวเธอนั้นก็รู้ในด้านความแข็งแกร่งของนิกายเลียงอี้อยู่แล้วในตอนนี้ก็พยายามที่จะอธิบายไปนะฮะว่าพวกเขานั้นไม่ได้เป็นคนทำหรือว่าไม่ได้เป็นคนจัดการคนพวกนี้ผ่านทางมาที่นี่เพื่อมาตรวจสอบดูเท่านั้นก็ได้มาเจอเหล่าศพมากมายที่นอนตายอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ฝีมือของพวกเขาแต่อย่างใดถึงแม้ว่าสาวเจ้านิกายกู้หยินจะอธิบายให้กับคนพวกนั้นไปนะครับพวกเขาถึงแม้จะรู้ก็ตามแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่ดีในตอนนี้ก็จะจัดการฆ่าทิ้งให้หมดเท่านั้นเพราะตัวเขานั้นก็คิดว่ากลุ่มของนิกายกู้หยินจะต้องเป็นคนที่รู้จักกับผู้ที่มีสายเลือดท้าทายสวรรค์อย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าจัดการฆ่าพวกคนพวกนี้ทิ้งไปคนคนนั้นก็อาจจะปรากฏตัวออกมาก็เป็นได้ท่านอุโสจากนิกายเหลียงอีก็ได้พุ่งเข้าไปเพื่อโจมตีเจ้านิกายสาวกู้หยุนเลยทีเดียวนะครับแต่การโจมตีของเขาก็ไม่เป็นผลในตอนนี้ท่านโซลิวต้องเหมยสามารถป้องกันการโจมตีได้ง่ายๆเลยนะฮะและก็ทำการบีบดาบของเขาจนแหลกสลายกลายเป็นปุ๋ยเลยทีเดียวก่อนที่จะพุ่งเข้าไปในการโจมตีสวนกลับไปนะครับในตอนนี้ก็เรียกได้ว่าท่านโซลิวต้องเหมยแข็งแกร่งมากๆนะครับถึงแม้ว่าท่านอุโสจากนิกายเหลียงอีจะพยายามพุ่งเข้ามาในการโจมตีก็ถูกท่านโซลิวต้องเหมยซัดจนลอยกระเด็นออกไปแต่ว่าทางด้านของเจ้านิกายหยางจะเป็นเจ้านิกายเหลียงอี้นั่นแหละครับผมหลังจากที่เขานั้นได้มาเจอกับพระเอกแล้วก็รู้ว่าพระเอกจะต้องแข็งแกร่งมากๆนะครับถ้าเกิดว่าจัดการฆ่าพระเอกได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คงจะจบไปโดยสิ้นเชิงนะครับตัวเขาเปิดใช้รูปแบบประจำนิกายของเขามันก็คล้ายๆกับอาณาเขตนั่นแหละครับผมทำการครอบคลุมกลุ่มพระเอกเอาไว้มันเป็นอาณาเขตแห่งการคาดเดานะครับทุกคนที่อยู่ในนี้ไม่สามารถคาดเดาการโจมตีของเขาได้แต่เขาก็สามารถคาดเดาการเคลื่อนที่หรือว่าการโจมตีของทุกคนที่อยู่ในอาณาเขตของเขาได้ทั้งหมดนะครับจึงทำให้พระเอกที่ได้เห็นสมบัติของท่านโซอย่างแล้วตัวเขานั้นก็มีความสนใจเลยนะครับสั่งให้ลัวเฉียนไปจัดการและก็ยึดสมบัตินั้นกลับมาลัวเฉียนทำตามสิ่งที่พระเอกบอกเลยพุ่งเข้าไปในการโจมตีต่อสู้กับท่านโซอย่างไปนะครับแต่ว่าท่านโซอย่างก็ไม่ได้อ่อนแอนะฮะตัวเขานั้นสามารถควบคุมอาณาเขตของเขาได้ในตอนนี้สามารถคาดการณ์การเคลื่อนที่ของลัวเฉินได้หมดนะครับก่อนที่ทำการลัวเฉินไปแบบรัวจนในตอนนี้ลัวเฉินก็เกือบที่จะพลาดท่านะครับลัวเฉินก็ต้องงัดพลังที่แท้จริงของเขาออกมาเลยทีเดียวมันก็จะเป็นราชาสายฟ้าอย่างจีนั่นเองเป็นสายฟ้าสีแดงนะฮะในการเข้าโจมตีท่านโซผู้นี้ไปนะครับแต่ทว่าท่านโซยังก็ไม่ยอมถูกการโจมตีเหมือนกันตัวเขาเปิดใช้รูปแบบอาณาเขตของเขาอาณาเขตแห่งการคาดเดานะครับทำการหยุดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บริเวณรอบๆเนี่ยไว้ ก็เรียกได้เลยว่าทุกคนนั้นหยุดชะงักไปกับที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้คล้ายๆกับหยุดเวลาไว้ชั่วขณะนะครับแต่มันก็ยังมีอีกคนหนึ่งก็ไม่ได้รับผลกระทบจากการโจมตีแต่อย่างใดเป็นพระเอกของเรานั่นเองครับยืนแอคแบบเท่ๆทำการกระดิกนิ้วไปอีกหนึ่งทีสามารถทำการทำลายการโจมตีของทัศโซยางได้เลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่หยุดก่อนหน้านี้ก็ได้กลับมาเป็นปกติก่อนที่เขาจะถูกการโจมตีของลั่วเฉินเข้าไปแบบเต็มๆนะครับเรียบร้อยตายคาที่กันเลยทีเดียวก่อนที่พระเอกจะได้ยึดเอาสมบัตินั้นมาเหมือนกันทางด้านของท่านโซลิวต้องเหมยเองก็เหมือนกันนะครับสามารถจัดการของท่านโซมือซ้ายมือขวาของท่านโซยางได้แบบชิวๆแถมเมื่อพระเอกได้สมบัติมานะครับพระเอกก็ไม่ได้คิดว่าสมบัตินี้มีค่าแต่อย่างใดตัวเขาที่เอาสมบัติมาก็เพราะอยากจะดึงดูดคนที่อยู่บริเวณรอบๆและก็ซ่อนอยู่ตัวสถานที่แห่งนี้เท่านั้นนะครับพระเอกก็คิดว่าจะทำลายทิ้งเลยถ้าเจ้านั้นไม่ออกมาแต่ว่าตัวเขาเองก็ได้ยอมปรากฏตัวมาจนได้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเป็นนายน้อยตัวร้ายประจำตอนนี้เหมือนเดิมนะครับจบไปก่อนสำหรับ EP ที่ 89 นะครับ EP ที่ล่าสุดแล้วเดี๋ยวจะมาต่อใน EP หน้าเลยละกันนะครับสำหรับเรื่องนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย